は口うむつ泣いていて優しいの冷たいの。
สวัสดีครับผมผู้ชมนะวันนี้ผมเดวนะวันนี้เราก็อยู่เกมเกม เอ้ยเกมอีก <laughs> นี่อยู่ในการดิวคุงยอดนักวาดนะผม แต่ไม่มีอะไรทำแล้ว คือไปหาอะไรทำก็มันไม่เบื่อ อืม ก็เลยมาทำรายการที่เนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยไม่มีใครก็ ไม่ได้มีใครพิมพ์อะไรมาเลยผมจะวาดของเองก็คือ ลาบผมมา ลาบนะคนที่เล่น Friday Night Funkin' น่าจะรู้จักแล้วว่าร่ำกะรีนะ อ่าอย่างแรกเลย แต่ที่คนรู้ว่ากูไม่ชอบตีคนโค้งหน้าครับผม มันไม่ได้ขี้เกียจหรอกไอ้สัตว์ตีแล้วแม่งเบี้ยวกว่าเดิมอีก คือไม่ตียังพอตรงนะเว้ยแต่พอตีปุ๊บ เบี้ยว บอกเลยว่าเชื่อเลยเนี่ย ไปปึ๊บจิ๊บ ยิ้ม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  อืม เออมันตรงแน่ก็ไม่รู้ แต่ว่าสเต็ปการ การวัดที่ไม่มีไม่ไม่เหมือนใคร ไป เอาจริงผมก็นึกว่ามันวาดง่ายแต่มันรายละเอียดมันเยอะ มันดูเหมือนง่ายแต่มันยากมากกับลาบเนี่ย ไปต่อไปก็เป็นส่วนตาคือนะโอ้ย อุ้ยอุ้ย คือถ้ามือผมไปตรงเนี้ย บ่อยนะคือแสดงว่าโทรศัพท์มันมันจะดับอันนี้คือ เครื่องตานะผม ที่ไปจิกไปจิกเข้ามา เออไปจิกเข้ามา อย่าไปบอกใครนะผมไปจิกเข้ามานะอืม ปากเป็นไงวะอย่างนี้ไหม <laughs> มึงเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใช้ยางลบพิเศษ อืมอย่างนี้ก็ได้ โอ้โหมันมันจืดกว่านี้อีก มันจืดกว่าที่คิดนะเนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นหน่อย คล้ายๆตัว C สินะ ดำดำหอมดำดำ เอาดำดำเข้มเข้ม ดีบ ดีบ ระบายระบายปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ไม่ งั้นอื้อมาหน้าไม่ไม่แต่ก็เอาเหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะ ไปโอ้ยแย่ ทำไมมึงก็มาดับวะ ก็เหมือนเอาเรื่องอยู่ ไป ผมคือ ตอนนี้ผมมีสถานที่ในการอัดอัดคลิปเนี่ยมีอยู่ที่นี้ ผมจะเอาที่นี้เป็นที่หลักแล้วแถวนี้ไม่เงียบมาก เนี่ยแถวนี้อ่ะให้ดูเลย แถวแถวนี้เป็นที่อัดคลิปนะผมไปต่อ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  ลาปูแขนมันรีบยังวะ เออแขนใหญ่ๆเนี่ย ความจริงมันก็ไม่ต้องวาดแขนก่อนก็ได้นะแต่ผมแบบอยากวาด ว่าแขนน่าจะต้องลงรายละเอียดไปเยอะ อืม นี่ผมมา ห่วงเลยว่าลาฟเนี่ยคือแบบ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบเรามาจากวิตตี้นะสำหรับผมอะ โอ้โหมาซะน่ารักเลยเออวาดลาฟน่ารักน่ารักกันเลย โอ้ย เพื่อชอบ เป็นอีกตัวหนึ่งแบบที่ผมชอบลองมาจากวิตตี้เลยนะวิตตี้คือแบบชอบลาฟมันชอบผมชอบมันดูความคูล มีความครูด้วยผมมันมีความครู อืม โอเค ไอที่ว่าตรงเนี้ยไอที่ว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันไม่ใช่มือนะ <laughs> บางคนแม่งก็จะผิดโอ้โหวาดมือมาสลอเท่เลยแม่งมันไม่ใช่มือ มือจริงมันต้องอันนี้ อืมไม่เหมือนเลย วาดทำไมวาดทำไมล่ะเนี่ยไม่เหมือนเลย ไป โอ้โห เราลาดขากัน มาแล้วครับผม ผมบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โหแห้งชิบหายเลย ไป เราจะมา ปึ๊บมาปึ๊บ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  รองเท้า เอออย่างน้อยก็แบบทำลับสายยากุซ่าได้ไหมเนี่ย ลับนี่สังสาระเออ โอ้โหบอกเลยว่าลับคนชอบลับนี่คือหนานี้ ลับหาอะไรไม่ได้สังสาระเดี๋ยวให้แม่งโฟกัสกัน โอ้โหไม่เห็นไม่ชัดอยู่ดี ต่อให้โฟกัสยังไงก็ยังไงก็เห็นไม่ชัดอยู่ดี ลับเนี่ยสังสาระผมผมแล้วว่าเทวรูปมันนอกรีดไว้ข้างหลัง เอานารูโตะมาผสมกับไฟเดนให้เลยนะเนี่ย ไปไปไป ว่าซับซับ อ่าเสร็จแล้วผมก็ไปกันนะ แล้วมันก็ไปเสร็จแล้วเราเล่นเราเล่นเรามาเราไม่วาดรูปเดียวแน่นอน วันนี้เราจะมาวาดอีกรูปหนึ่ง และบอทนี้มันไม่ได้มีแค่ลาบตัวเดียวสินะ เราก็จะมาวาดจะได้อะไร โอ้โหอลิสมาจากไหน อืม เดี๋ยวแป๊บนึง เราจะมาวาดแม่ชีกันนะ แม่ชีแม่จี อืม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  ไม่ชี้ไม่ชี้เออ ไปว่าแม่ชีหน้าไหนดีได้อย่างเงี้ยกันเออ มาแล้วก็เป็นหน้าต่อไปอ่ะ ไปผม มาตามเคยนะเพื่อให้คลิปมันไม่สั้น เราก็จะวาดแม่ชีไปด้วย ต่อไปก็อยากให้ทำอะไรเม้นมาเลยผมเม้นมาเลย เดี๋ยวทำให้แน่นอน นะ ว้าว my god ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ ช่วงนี้มันมักง่าย <laughs> อย่ามักง่ายสิ ไป แม่ชีเบึงหน้าสามโทนหรือเปล่าวะเนี่ย ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาขอเวลาแป๊บนึง โอเค ช่วงนี้เริ่มระแวงระแวงกับเน็ตมือถือครับผม เอาแม่ชี โอ้ย เดี๋ยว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 หาอะไรใหม่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ชีอะ ยิ่งนี้ก็ได้โอ้โห อา วี มาจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ ก่อนนะ ไปต้องทำไปที่คล้ายๆหลุมศพบนหัวนะผม ไม่ไม่ใช่หลุมศพสิมันคือไม้กางเขนใช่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  มันคือไม้กางเขนนะผมไป ต่อไปถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์มันไม่สามารถอะไรที่ ที่มันฟีเจอร์มาอะไรของมันเมื่อ อืม กูก็ขึ้นภาพไม่เป็นว่ะใครขึ้นภาพเป็นจะบอกหน่อยนะที่ว่าฟีเจอร์มันไม่สามารถทำอะไรได้นะ ผมอาจจะคิดเองก็ได้อืม อาจจะคิดเองแต่ที่พอวาดได้นะ ไอ้ที่กูวาดไม่ได้กูก็ไปวาด <laughs> คือบางอันมันก็วาดยากบางอันก็วาดง่ายบางอันก็วาดไม่ได้บางอันก็ว้ามึงเพื่อทำมาเพื่อให้พระเจ้าวาดหรือไงวะ เออเพราะมันยากจริงๆ โอ้โหต่อไปเนี่ยจะจังหวะนรกเลยเนี่ย ว่าไปชีเอานิดๆหน่อยๆเลย เราไม่ได้ขี้เกียจหรอกยาก มาตรงนี้ก็น่าจะได้ไหม นี่นะ ไปให้ผมมือเก้านาทีเออนั่นก็ยาวกว่าคลิปที่แล้วอ่ะ คืออยากทำให้คลิปมันแบบไม่สั้นไม่ดูไม่สั้นน่ะ อยากให้มันยาวๆนะผม โอ้โหแม่ชีแม่ชีแบบ อะไรวะเนี่ย นี่คือแม่ชีเหรอมาเดี๋ยวเพิ่มตรงไหนให้ด้วย อ่าเดี๋ยววาดแขนแบบ <laughs> ไอเรื่องวาดผู้หญิงเนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบการ์ตูนวาดง่ายๆแต่ยังพอวาดนะแต่ถ้าเป็นแบบอนิเมะการ์ตูนวาดยากๆนี่ก็ บี <laughs> บีกันเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรผมก็ทำให้อยู่แล้วนะผม นะ อ่ะเสร็จละ เสร็จแล้วให้แม่ชีทั้งลาผมเอ้ย แม่ชีมีเนตรสีขาวรัดมีเนตรสักสาระ สุดยอดนารูโตะ อ่าเดี๋ยวผมเพิ่มไปหน่อยก็ได้ หมู่บ้านไม้กางเขนดิไหม <laughs> เออหมู่บ้านไม้กางเขนนี่ ส่วนลาบก็ พอๆกันบ้านไม้กางเขน มาผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ไม่เป็นไรมาเอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ